สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ Tar Racing นะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ เป็นชุดเสื้อฝาโซนิกนะครับ ลูก Cbr นะครับ ขนาดลูก 63 มิลนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ 63 64 65 66 นะครับ เป็นลูกสูบ Cbr นะครับ แต่งหลบวาล์วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่งหัวหลบวาล์วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นเสื้อสูบนะครับ ตีปลอกหน้าเต็มนะครับ คว้านพร้อมใช้งาน ดูหน้าเสื้อนะครับ แล้วก็จะเป็นฝาทำวาล์วนะครับสำหรับใส่ชักเดิมโดยเฉพาะนะครับ ปาดหน้าเปิด port เรียบร้อยนะครับ ขยายรู port เรียบร้อย ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ ในชุดก็จะมีประเก็นเสื้อสูบนะครับ ชุดประเก็นบนนะครับของจุกจิกนะครับ แถมให้นะครับ ประเก็นฝาทองแดงนะครับ แล้วก็ประเก็นมิเนียมตีนเสื้อนะครับ บูทรองปลายก้านนะครับสำหรับใส่ก้านเดิมนะครับสำหรับลูก CB นะครับ ชุดแหวนลูกสูบสลักลูกสูบกิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็สปริงวาล์วนะครับ แล้วก็จะเป็นแคมแต่งตรงสเปคนะครับ ชักเดิมนะครับ ชุดนี้ แล้วก็มีหัวเทียนให้ด้วยนะครับ ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการขนาดลูกหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลย หรือโทรติดต่อโดยตรงนะครับ